สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องน้องคำพูเชียงตุงนะคะ ซึ่งวันนี้น้องคำพูจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศในเวียงนะคะ อัปเดตนิดนึงนะคะ เอ่ออัตราแลกเปลี่ยนเงินในวันนี้จะเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเอ่อน้องคำพูไปแลกเงินแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะคะ เงินหยวนเงินไทย ตอนนี้แลกเงินพม่าได้เท่าไหร่นะคะ ซึ่งเงินพม่าตอนนี้คือเพ้อหนักมากเลยนะคะ ซึ่งสถานการณ์พม่าตอนนี้คือมันแบบว่า พูดไม่ถูกเนาะ เชียงตุงเราก็ยังสงบดีนะคะ แต่ว่าติดอย่างเดียวก็คือเงินเฟ้อ เงินเฟ้อหนักก็คือข้าวของใช้อะไรนี่คือแพงทุกๆอย่างเลยนะคะ สาเหตุที่แพงก็คือส่วน ส่วนเอ่อส่วนมากจะนำจากต่างประเทศเข้ามานะคะ ในของพม่านี่คือไม่ค่อยมีเยอะเนาะ ก็จะนำเข้าจากไทยและจีนนะคะ ของใช้ของกินต่างๆนะคะ ก็มันก็จะแพงตาม เอ่ออัตราแลกเปลี่ยนเงินเนาะ ก็คือเงินพม่าถูก เอ่อ ข้าวของมันก็เลยแพงนะคะ ซึ่งเงินเงินหยวนกับเงินบาทนี่คือมันแพง มันแพงนะคะ ข้าวของก็เลยแพงตามนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันกาดจ่ายนะคะ กาดจ่ายวันที่ใกล้เข้าพรรษาแล้วนะคะ เมื่อวานน้องคโพไปตลาดกาดฟ้าก็ถ่ายเก็บบรรยากาศมาให้ชมนิดนึงนะคะ คนก็เยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ชมนะคะ
วันนี้ตลาดกาดฟ้าคนคึกคักเป็นพิเศษนะคะ ก็คือใกล้เข้าพรรษาแล้วคนก็มาแย่งกันซื้อของไปทำบุญกัน น้องคำพูก็จะเก็บภาพบรรยากาศในตลาดกาดฟ้าให้ชมนะคะ คนก็จะ คึกคักเป็นบางจุดเนาะ ตลาดกาดฟ้าก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าคนจะเยอะมากๆในช่วงวันนี้นะคะ
โอเคค่ะ วันนี้นะครูก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศในกาดหลวงนะคะ เอ่อ ถ้าเกิดวัน ทุกๆปีนะคะ วันนี้กับเมื่อวานนี้คือคนจะเยอะมากๆนะคะ ก็เลยต้องเอารถมอเตอร์ไซค์ไปนะคะ ซึ่งหาที่จอดยากมากๆเลยนะคะ ถ้ารถยนต์นี่คือ ตอนนี้ฝนก็จะตกแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่า จะตกหรือเปล่านะคะ ขอให้อย่าตกนะคะ ซึ่งเราจะขับมอเตอร์ไซค์ไปเนาะ ก็ ระหว่างทางน้องครูจะไม่ถ่ายให้ชมนะคะ ก็ไปถ่ายเก็บบรรยากาศที่ในตลาดให้ชมนิดนึง แล้วก็น้องครูก็จะกลับมาเล่าอัตราแลกเปลี่ยนเงินนะคะ ว่าในช่วงนี้เท่าไหร่นะคะ วันนี้วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะคะ พรุ่งนี้ก็เข้าพรรษาแล้ว โอเคค่ะ แม่น้องครูรออยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปเลยกัน ไปกันเลยค่ะ
ก็ได้มาถึงในตลาดแล้วนะคะ ก็ กำลังเดินเข้าจากประตูตลาดเข้าไปนะคะ ก็คนก็ยังไม่ค่อยเห็นเยอะเท่าไหร่นะคะ ในตลาดอาจจะเยอะกว่านี้นะ ก็ที่นี่คือตลาด กาดหลวงในเชียงตุงนะคะ ตลาดที่ใหญ่ที่สุดในเชียงตุงนะคะ ก็ เอ่อจะมีขายของทุกๆอย่างที่ต้องการในเชียงตุงเนาะ วันใกล้วันเข้าพรรษากาดแล่งก็คือจะมีคนมา ซื้อของเตรียมไปทำบุญกันเยอะมากๆเลยนะคะ
อืม
ก็มีพวกขายของกินทุกๆอย่างทุกทุกอย่างที่เราต้องการเลยนะคะ ตาม เอ่อเทศเทศกาล <laughs> โอ้โหพูดพูดผิดพูดถูกไม่รู้อะ ก็คนก็จะเยอะแน่นเป็นพิเศษนะคะ ใน ในวันนี้ก็คือเป็นวันที่ใกล้เข้าพรรษาคนก็จะเยอะมากๆนะคะ ดูค่ะ คนแน่นเลยนะคะ จะออกไปได้ยังไงเนี่ย ก็ จะออกไปแบบว่าทีละก้าวทีละก้าวตัวติดกันแบบนี้เลยนะคะ กว่าจะออกไปได้นี่คือลำบากมากเลยค่ะ คนแน่นเยอะมากๆนะคะ ตอนนี้คือน้องครัวจะพาทุกคนไปดูในส่วนที่เขาขายผักสดของกินของใช้นะคะ ก็ออกมาทางนี้เลยค่ะ ผักสดปลาสดเนื้อสดอะไรแบบนี้เนาะ ก็จะเก็บบรรยากาศในตลาดกาดหลวงให้ชมนะคะ แบบว่าขายของกินผัก เอ่อข้าวแบบว่าข้าวแกงที่สุกก็จะขาย ในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าน้องครัวเก็บภาพบรรยากาศไม่ทั่วถึงทั้งหมดเนาะ ก็เนื่องจากว่าคนเยอะมากน้องครัวก็ต้องซื้อของแล้วก็หิ้วของหนักมากนะคะ มากับแม่สองคนนะคะ นี่ก็คือมีผักตามฤดูกาลนะคะ โอ้โห มองจุดนี้ลงไปในตลาดนี้คือคนนี่คือแน่นมากจนตาลายเลยนะคะ คนเยอะสุดๆไปเลยค่ะ เมื่อกี้นี่คือคือคนไม่ค่อยเยอะนะคะ ตอนนี้คือคนเริ่มเยอะมากๆเลยค่ะ เห็นแล้วตาลายเลยนะคะ
ตอนนี้น้องครูก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ถ่ายบรรยากาศให้ชมนิดนึงนะคะ ฝนก็ใกล้จะตกก็เลยไปแป๊บเดียวก็กลับแล้วนะคะ ก็ไปแลกตังค์นิดหน่อยนะคะ ก็น้องครูจะทำบุญเอ่อวันเข้าพรรษานี้นะคะ ก็ทำบุญเอ่อทำกับข้าวถวายพระเนียน แล้วก็ผู้ที่ไปประจำศีลที่วัดเนาะ ก็วันเข้าพรรษาก็ตรงกับวันเกิดน้องครูพอดีนะคะ ก็เลยอยากทำบุญถวาย อาหารนะคะ แก่ คนเฒ่าคนแก่ที่ไปประจำศีลที่วัดนะคะ ก็จะมี คนเฒ่าคนแก่ก็จะมีทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ ก็จะมีประมาณสามสิบกว่าคนนะคะ แล้วก็ คนในหมู่บ้านเองก็ประมาณ ห้าหกสิบ คนประมาณนี้เองนะคะ ก็ครูก็เลยไปซื้อของมา นิดๆหน่อยๆนะคะ อันที่จริงก็คือไปซื้อทยอยซื้อนะคะ ทยอยซื้อตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมาแล้วนะคะ ก็ มันซื้อหลายอย่างเนาะ ก็เครื่องที่จะทำน้ำซุปข้าวเอ่อข้าวเส้น ก็คือน้องครูจะเลี้ยง เอ่อข้าวข้าวเส้นน้ำเงี้ยวนะคะ ก็เป็นภาษาคืนจะพูดว่าข้าวซอยข้าวน้อมถางนะคะ ก็เป็น ข้าวซอยเขาไม่ทำเนาะ เป็นวันพระค่ะ ก็เขาก็น้องครูก็เลยสั่งข้าวเส้นเอานะคะ ข้าวเส้นเขาทำนะคะ ก็ เอ่อน้องครูก็ไปจ่ายวันนี้อีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ถาม น้องครูก็ไปแลกตังค์นิดนึงนะคะ ก็พันสองพันนะคะ ก็เอ่อ วันนี้คืนนี้คือ หนึ่งพัน บาทนะคะ แลกเงินพม่าได้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย จาร์ดนะคะ โอ้เยอะมากนะคะ หนึ่งพัน บาทนี่คือได้เงินพม่าเป็นปึกเลยนะคะ ก็เอ่อเงินหยวนก็คือหนึ่งร้อยหยวนนะคะ แลกเงินพม่าได้อยู่หกหมื่นหก หกหมื่นห้าพันห้าร้อย จาร์ดนะคะ ก็ได้น้อย ถ้าสอง สองร้อยหยวนก็ได้น้อยกว่าเงินไทย เอ่อ หนึ่ง ห้าร้อยจาร์ดนะ ก็ไม่แตกต่างกันเยอะเท่าไหร่นะคะ ถ้าสองร้อยหยวนก็ได้อยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน จาร์ดนะคะ ถ้าเงินไทย หนึ่งพัน บาทก็ได้อยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย จาร์ดนะคะ ก็แตกต่างกัน ห้าร้อย เนาะ ก็ถ้าเกิดเอาเงินไทยแลกเงินหยวนนี่คือ หนึ่งพัน บาทได้ สองร้อย หยวนนะคะ เอาเงินหยวน สองร้อย หยวนแลกเงินเงินบาทก็ได้อยู่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็ <laughs> ประมาณนี้เนาะ เมื่อก่อนนี้คือถ้าเอาเงินหยวนแลกเงินไทยนี่คือจะได้เพิ่มเงินอีกนิดนึงนะคะ สองร้อย กว่าหยวนนะคะ เดี๋ยวนี้นี่คือเสมอกันเลยค่ะ เหมือนแลกเปลี่ยนเงินกันแบบไม่ ไม่ต้องมีค่าอะไร คืออัตราแลกเปลี่ยนเงินมันใกล้เคียงกันมากมากเลยนะคะ ข้าวของที่นำเข้าจากประเทศจีนและประเทศไทยนี่คือ พุ่งขึ้นสูงแบบว่าอะไรนิดอะไรหน่อยก็คือสี่ห้าพันหนึ่งหมื่นสองหมื่นอะไรแบบนี้นะคะ โอ้แพงมากๆเลยค่ะ ก็กลับมาถึงบ้านแล้วก็อัปเดต <laughs> อัตราแลกเปลี่ยนเงินให้แล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ไปซื้อของอีกนิดหน่อยนะคะ ซื้อครบหมดแล้วนะคะ ที่จะทำบุญวันพรุ่งนี้เนาะ ก็เดี๋ยวน้องโคจะ ทำน้ำซุปข้าวเส้นนะ ก็เป็นข้าวซอยน้ำเงี้ยวนะคะ ก็ส่วนสาวๆเข้ามาช่วยอยู่นะคะ ยังเขายังไม่มาทีละตอนนี้ยังเพิ่ง บ่ายโมงกว่าๆเนาะ ก็ประมาณสามบ่ายสามบ่ายสี่โมงเย็น <laughs> เขาถึงจะมานะ ก็ช่วยเอ่อเรียกเรียกญาติญาติพี่น้องมาช่วยอยู่นะคะ วันนี้เดี๋ยวน้องครูจะเอ่อ ถ่ายให้ชมนะคะว่าน้ำเงี้ยว น้องครูพูดถูกหรือเปล่านะเขาน้ำซุป <laughs> ทางเชียงตุงจะเรียกว่าน้ำโคข้าวซอยนะคะ ภาษาขืนนะคะ ก็ทางเชียงตุงก็ไม่พูดภาษาเดียวกันหมดเนาะ เป็นไตขืน ไตหลวง ไตลื้อ ไตยวน อะไรมีหมดอ่ะ ก็มันมีหลายหลายภาษาแต่ละหมู่บ้านก็พูดไม่เหมือนกันนะคะ ภาษาว่าน้องคำโฟเรียกว่าข้าวซอยน้ำโคนะคะ น้ำข้าวซอยนะคะน้ำโคข้าวซอย ก็เดี๋ยวจะทำน้ำโคข้าวซอยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าพิธีทำนี่คือจะเหมือนของไทยไหมนะคะ น้ำ น้ำซุปน้ำเงี้ยวนะคะข้าวซอยข้าวเส้นน้ำเงี้ยวนะคะ ก็ตอนนี้คือพาไปดูแม่ทำขนมแอบก่อนนะคะ เขาทำขนมแอบทุกทุกปีเลยนะคะ ที่จะเอาไปทำบุญวันพรุ่งนี้เนาะ ก็ห่อง่ายๆเลยนะคะ ขนมแอบ เดี๋ยวน้องเขาจะช่วยแม่ห่อนะคะ ไม่ข้าวว่ามีน้ำอ้อยข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียว อย่างเดียวนะคะ น้ำอ้อยใส่แล้วก็ มะพร้าวนะคะ
สองสองสอง สอง
อันนี้คือห่อเสร็จแล้ว
สอนหูว่าฉัน สอนหูว่า
ตอนนี้ก็คือมาเริ่มช่วยกันแกะหอมนะคะ ยังไม่ได้คั่วนะคะ
ถ้าเพียวดีของมันหมด
หอมร้อนซึ้งใจค่ะ
ลองไปหนึ่งครั้ง
<laughs> ลึงซึ้งใจมากที่ได้ ปอก <laughs> ปอกหอม
มันชอบหาจ่อยอ่ะ
ตอนนี้ก็คือเริ่มทำแล้วนะคะกำลังโคั่วน้ำเข้า เส้นน้ำเงี้ยวค่ะ
ฉันนำอยู่ข้างในเนี่ยเข้าไปกับอยู่นี่เข้า ฮะ เขาอยากอยู่กับบ้านแจกกันนะ เออ มึงเอาใจเสียวกัน นำมาเช้าอีกมื้อเลยกัน
ก็ใส่เนื้อตั้งน้ำมา ไว้ไว้ไว้เทิง
sao sao
สาวอินไว้ข้างนั้นเขาบอกขังเราเมื่อกี้นี่ก็เก้าเก้าเนื้อใส่
ค่ะ ไข่เฮียของร้านไง
เออแล้ว เออตามมาตักเนื้อโคโลนี่มันไร
โลกแค่หนึ่ง ทำหอก็เอออะไร พักแล้ว ใส่ตือกำนอก
เข้าใจเหอะ
ไอ้เจ้า ไอ้ไอ้แปลงค้างมาบีเลย
เออจ้างค่อยมันอยู่
ฮัลโหลมันอย่างวันนี้ได้เยี่ยม ในมาชอบมากอ่ะ
วามมือ เมื่อไปสวยตัวยิงนี่น้อยหน่อยวะ สวยเขาเดียว
ชอบมา
ไปได้เลยผมดีมา
ตอนนี้ก็โคใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย ยุ่งมากเลย ก็จะใส่มะเขือเทศแล้วก็ โฮโวแล้วก็เนื้อไก่นะคะ เคี่ยวอีกสักพักก็สุกแล้วนะคะ ข้างล่างคือต้มสาคู
เขา
ตอนนี้คือน้องคาโบจะมาทอดทอดอันนี้ที่เขากินเจอุ้ย ที่เขากินเจนะคะ ถ้าเขาไม่กินเจก็จะเอาแค่หมูไปค่ะ อันนี้คือเป็นเขาทำจาก ถั่วน้อยเนาะ
อืม
เขาทำจากถั่วน้อย
ไปขึ้นต่อมึง หา
ตอนนี้น้องคาโบก็ทอดข้าวแคบอันนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็คือ คนที่ไม่กินเจก็มีนะคะ อันนี้คือเขาทำจากโทโทลันเตานะคะ โทน้อยค่ะ อ่ะ สาวๆเอาวางไว้เนี่ยเอาก็เรียกว่าวาง มัน <laughs> มันหนัก อ่ะกินแดน ตอนนี้คือตั้งน้ำที่เราจะต้มสาคูนะคะ
มาอย่างนี้ เขาพูดทอด พี เอฟ ซี ดอกอะไร
มันมอว่าเออมือซึนว่าเด้ บ่ามือซึนว่าจื้อ ท่านมือจื้อมือ สวัสดีครับ เออ มือซึนมันอย่างทหารได้ทางก็เด้ เออ
มึงไหลมึงไหลมีสีมันน่ะอันนี้พี่เกียวพี่เกียวอะไรสี
มันขอดตึกอ่ะ อ๋อก็หรือขอดก็
ลิ้นมาตุงอ่ะ
อยากเลยใส่เครื่องเนี่ย
แค่น่ะ เออ
มันกับไผอ่ะ
กับไพ่
เออ
ไปพายบะ
มันกับไผ่ไอ้ตึงอันตึงนั่นมันอะกะขัดอัน ช่างใบมันทั้งกะเอาปอกไปเข้าทั้งใส่
ใส่ถั่วเลี่ยนอ่ะ
เออเอาถั่วลิ้นใส่ ถั่วลิ้นใส่อะโคถั่วลิ้นมันหอม
แต่ก็ลาก็
อันนี้คือทำ
ข้างเพิ่น
นี่ไม่ใช่ไว้หาฮอกจะเดิน
แบบกินเจนะคะใส่เนอะ
อืมใส่ เออมันเป็นถั่วลิ้นดีไปกำเพิ่น โคมันหอมมาเพิ่น
แล้วทางกำสำเอาอันเขาบอก
กำก็ใส่เข้า
เกินปะพ้องเนาะ
ขามน้ำพูคำตื่นมันนี่น่ะ
กำเพิ่นกำมันหอมมาเพิ่นอัน
อ๋อ
นี่มันเป็นถั่วลิ้นดีแบบ
โอ้มันก็เฮ็ดนี่บอก
กำ กำเชียวเขียว
เออมันก็ตกเตะเส
เออกำเชียวเขียวเลย
ถ้าว่าไปวัดก็ไปจอยเบิ่นเฮ็ดอีกกันนี่ จอยไปเฮ็ดเครื่องมันติ๊บๆตับๆกันนี่
มัน เปิดโคก็เนี่ยมันก็พอโคนี่มันหอมอย่างนี้
อ๋อก็มาเจ้าถามเขาเขาว่าเอาอันใส่อีกอะไรนี่
นี่ อันนี้มันโคมันหอมมันก็กับมันเคี้ยวเคี้ยว
ถ้าปลาสู้อะไรออกกลางถ้าปลานะ เฮ้ยแม่นั่นงอถ้ามันมันมีอันใจในก็เหยาไว้น่ะ
ลองเลยตัวเขาหรอ
เออ
ปังแทงกันกะ
ฮะ
กำเป็นเคี้ยวเคี้ยว ใช่
นี่ก็ใส่เนาะ
อืม ก็กำก่อนเฮ้ยที่ป้องมาก็เอามันคนเอาใช้ก็มันเค็มหม้อ
อ๋อ
ใช้มันมันเตะ ไปก็ไป
เฮ็ดอีก็
แบบนี้ กำกำ
เอาน้ำใสงะ
ฮะ
น้ำใสงะ
กำก็
ตอนนี้สาคูสุกแล้วนะคะมืดเลย
กินไปได้ไรเยอะ ไปไป เออนี่เตะอ่ะ เรารู้เตะถึงแล้วรู้นี่สาวอะไร ถึงมือ เอาแจ๊กไว้ไอ้ เอาแจ๊กไว้ไอ้ เอาดินกะ ที่จุ้งไอ้ให้แจ๊กอ่ะ แจ๊กทำไม ไม่ได้มาจริงอ่ะ
เทเอาน้ำร้อนออกแล้วก็
เขาเขา
พวกนี้ก็เอาไปที่วัดนะคะก็เอาแช่น้ำไว้
เอา โอ้โอ้ยเอาหมดแล้ว เดี๋ยวจับก่อนจะย่าง
ตรงนี้ไม่มีไฟ
ค้าง
<laughs> ลำบากหน่อย สาวๆอยู่ถึงมืดเลย
ตอนนี้ก็คือทำเสร็จทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายเลยนะคะ คือยุ่งมากนะคะก็ทำโน่นทำนี่นี่คือถึงดึกเลยนะคะ ตอนนี้คือเก้าโมงแล้วยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะ สาวๆเขาก็ช่วยทำจนถึงค่ำเลยนะคะ ก็ทำเอ่อต้มสาคูไว้สาวสาวก็กลับนะคะ พรุ่งนี้จะทำเอ่อข้าวเส้นอะไรข้าวเส้นน้ำเงี้ยวนะคะ แล้วก็เอ่อของหวานนะคะ ก็ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้กันเลยนะคะ วันนี้ก็คือมืดแล้ว <laughs> ดึกแล้วนะคะก็จะขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พรุ่งนี้รอดู <laughs> สาวๆ แต่งตัวสวยๆ ไปวัดกันนะคะ วันนี้ <laughs> ก็เป็นวันสิบสี่ค่ำก็น้องครูก็จะไปเตรียมของที่จะเอาไปทำบุญพรุ่งนี้อีกนิดหน่อยก็คือจะอาบน้ำนอนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะคะ เก้าโมงกว่าแล้วยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ